ราคาถูกไม่แพงผักเราก็ปลูกเองเป็นแบบออร์แกนิกก็มีพวกผักต่างๆเลยที่เราแบบไม่ต้องซื้ออะค่ะเราก็จะเอาที่เราปลูกมาทำอันนี้ก็คือส่วนของที่ร้านเรานะคะที่เราเอามาทำอาหารให้ลูกค้าทานเลยอันนี้ก็จะมีถั่วฝักยาวนะคะมีใบกะเพราแล้วก็โหระพาด้วยวันพฤหัสเราก็จะมีให้ทานฟรีนะคะมีขนมจีนน้ำยาข้าวซอยแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเราอยากคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันเกิดของคุณตาเราก็อยากจะทำตรงนี้ขึ้นมาให้ลูกค้าได้ทานฟรีสวัสดีค่ะ ชื่อเบญญาภานะคะ เป็นเจ้าของร้านรัตนพราหมณ์คาเฟ่แอนด์รีสอร์ทนะคะ ก็เปิดมาแล้วประมาณ สาม ปีค่ะ เป็นธุรกิจกับครอบครัวค่ะ ที่มาของชื่ออะค่ะ เป็นนามสกุลนะคะ นามสกุลของที่บ้าน ก็เลยมาตั้งชื่อร้านว่ารัตนพราหมณ์อะค่ะ signature ของร้านเราก็จะเป็นแกงเขียวหวานนะคะก็จะมีเป็นแกงเขียวหวานหมูกับแกงเขียวหวานไก่ บางอย่างของเราก็จะเอามาจากสวนข้างหลังที่เราปลูกไว้ด้วยก็มีพวกผักต่างๆเลยที่เราแบบไม่ต้องซื้ออะค่ะก็จะมีมะเขือเปราะแล้วก็โหระพาที่เราปลูกเองเครื่องแกงเราก็ทำเองค่ะโขลกเองก็จะได้ถึงความหอมของเครื่องแกงแกงเขียวหวานส่วนอีกเมนูนึงก็จะเป็นสลัดผลไม้นะคะน้ำสลัดเราก็เป็นคนทำเองค่ะเป็นสูตรของทางร้านจะไม่เหมือนที่อื่นราคาถูกไม่แพงแล้วก็วันพฤหัสเราก็จะมีให้ทานฟรีนะคะมีขนมจีนน้ำยาข้าวซอยแล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเราอยากคืนกำไรให้ลูกค้าด้วยเพราะว่าวันพฤหัสเป็นวันเกิดของคุณตาเราก็อยากจะทำตรงนี้ขึ้นมาให้ลูกค้าได้ทานฟรี อยากเชิญชวนทุกคนมาทานที่ร้านเรานะคะ ของดีแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ